ว่ามาเลยปัญหา
ปัญหาเรื่องลูกพระอาจารย์
ชื่อนางแก้วใช่ไหม
ใช่
ปัญหาคืออะไรลูก
ชีวิตมีไหม
ปัญปัญหาชีวิตเรื่องลูกเรื่อง
ปัญหาคือการงานการเงิน
ค่ะ
ลูกสร้างหนี้ไว้
<laughs>
สุขภาพก็คืออาจจะมีเรื่องยาเสพติด ใครติดยา
หลาน
หลาน
หลานอ่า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 
ลูกติดเหล้า
ลูกติดเหล้าหลานติดยา
ลูกติดยาหลานติดยา อาการทางร่างกายคือปวดตามตัวใช่ไหม
ใช่
เนื่องจากแนะนำคนไปทำแท้งหนึ่งคนเคยสั่งฆ่าหมูเยอะแยะ ทำอยู่หลายปี มีกุมารอีกสามองค์ มีผลทั้งหมดเลยหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหมูเลยก็ด้วยนั่นแหละนะเด็กอีกคนนั่นแหละครับไหนจะกุมารอีกหนาแหละท่านแล
เรื่องเด็กก่อนเด็กสองคน เด็กมีเปล่า แนะนำไปหนึ่งทำแท้งหนึ่งคน ชื่ออะไรและกุมารอีกสามองค์เป็นเด็กทั้งหมดสี่ ชายล้วนหรือเปล่า
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วแนะนำไปทำแท้ง
สิบห้าวันนั่นแหละ
สิบห้าวัน
กุมารอีกสามใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
อีกสามสิบวันนั่นเอ๋ย
ชุดแรกสี่สิบห้าวัน เอา
ชีวิตหมูน่ะท่านเอ๋ย ให้รู้เลยนั่นแหละนะกูจะจองล้างจองผลาญแหละครับให้มึงหนาหมดเนื้อหมดตัวแล ให้มึงนี้เจ็บช้ำน้ำใจหนาให้มึงรู้ว่าพวกกูนั่นแหละเอ๋ยก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละหนอถูกฆ่าพ่อแม่พอนั่นแหละพอให้มึงหนอลูกเต้ามึงนั่นหนาอย่าดีเลย
ขอชดใช้เลยได้หรือเปล่า
แค้นมากเลยท่านเอ๋ยขอสักตับเลยได้ไหมหนาขอสักทีได้ไหมเล่าครา
ขอให้ห่างออกระยะรัศมีเท้าหน่อย
ขอสักหน่อยไม่ได้หรืออะไร
อย่าไปทำเลยมัน
ขอความสัจใจสักทีหนาขอสักหนหนหนึ่งสุด
อายุมากแล้วเดี๋ยวเป็นอะไรไปเดือดร้อนอีกเดี๋ยวแข้งเดี๋ยวกระดูกหักอีกตามนี้
อะไรไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยน
เอา เอาเป็นว่า ขอให้เขาทำบุญให้ดีกว่า
ทำบุญใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
หมูเอ๋ยหมูกันนั่นหนอใจเย็นฟังก่อนเถิดพอเครียดแค้นหนอไปได้ไม่ดีแล ตอนนี้หนามีทางแก้มีทางออกจะขอบอกดีกว่าแค้นนั่นแหละหนาเอาบุญไปเขาส่งบุญให้คราหมูนั่นหนาหันหลังไม่ฟังเลย
อาหมูเอ๋ย
หมูไม่ฟัง
อย่าไปฆ่ากันเลย เดี๋ยวไปตกนรกกันอีก อ้าว ขอให้หมู หันมาเอาบุญดีกว่าจะได้ไปเกิดแล้ว หมูเยอะแยะเลยใช่ไหม
ครับเยอะครับ
เยอะมากพ่ออะไรเป็นอาชีพเหรอ
สั่งผ้า
สั่งข้าวมาทำอะไร
อาชีพพระอาจารย์อาชีพ
มาขายแลกขาย
จ้ะ
เขียงหมู
เป็นเจ้าของเขียงหมูเลยสั่งทุกวันเป็นเวลาหลายปีนี่พูดถึงชาตินี้ใช่ไหมเนี่ย
ชาตินี้
ชาตินี้เลย
ชาตินี้ยังทำ
เอาท่านเทวดาบอกหมูเหอะว่าหมดกรรมแล้วเขาจะมาบวชให้แล้วเอาจำนวนกี่วัน
หมูเอ๋ยใจเย็นลงก่อนนะไม่มีโอกาสแล้วสิคราคราวนี้หนาพลาดไปจะใจดีคราวนี้ใจดีมาพูดด้วยให้หมูช่วยกันคิดนั่นแหละนะอย่าจองล้างจองผลาญไปเถอะคราที่ผ่านมาให้จบไปนั่นแหละ
อาหมูเอ้ย อ่าเขามาขอสารภาพผิดแล้ว
หกสิบวันท่านเอ๋ยให้มึงเลยนั่นแหละนะทำให้พวกกูนั่นแหละคราหกสิบวันเลยนะอี
ร้อยห้าวันทั้งหมด
ยินดีเปล่า
ยินดี
ยินดีเลยเพราะว่า หมูรอกระทืบอยู่แล้ว ตามนี้
ขอตั้งชื่อให้มันใหม่ได้ไหมท่าน
ได้เลย
อีบรรลัยนั่นแหละหนอ
โอ้ย
บัลลัง
จากแก้วเป็นบรรลัย ชื่อแม่แก้ว
บรรลัยเขียงหมู
บรรลัยเขียงหมู
อยู่ที่ไหนหมูบรรลัยหมดเลยใช่ไหม สั่งเชือดอย่างเดียวอ้าว หมูเอาอะไรบ้าง
เอาข้าวปลาอาหารท่านเอ๋ยเสื้อผ้าเลยก็ได้นั่นแหละนะเอาอาหารผักปลานั่นแหละคราสังฆทานยารักษาโรคด้วยนั่นแหละ
ผัก ชุดขาวสอง
อ้าวอาหารเท่าไหร่ ยารักษาโรคเท่าไหร่
เท่าที่ได้แหละท่านเอ๋ย
เท่าที่ได้
เอาผักมาสักสี่ห้าถุงใหญ่ๆตามนี้ หมูชอบกินผักใช่ป่ะ
ครับ แม่เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เออ ไม่เห็นทำหน้างงๆ
อ่า เอาเอาเอาผักให้พวกหมูไป
แล้วก็ เราพวกพวกยาครับ พวกยาหนึ่งชุด
ยาเจ็บปวดอ่า
ยาสามัญนะครับหนึ่งชุด
อ่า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  ยาตามบ้านเหรอ
ยาสามัญประจำบ้านนะครับ
ยาสามัญประจำบ้านตามนี้นะ อ้าว ปล่อยสัตว์หรือเปล่าหมูทั้งหลาย
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยหอยขมเลยนั่นแหละนะสักสามโลแหละคราเต่าอีกหนาสามตัวแหละท่านแล
หอยขมสามเต่าสาม
หอยสามเต่าสาม
โอเคเปล่า
โอเคโอเค
โอเคได้
ตั้งจิตตั้งใจแล้ว
อ้าว สังฆทานหนึ่งชุดพอไหมสองชุด
ก็ได้แหละท่านแล
สังฆทานสองชุดแล้วกัน
สังฆทานสองชุดแล้วก็สังฆทานผักห้าถุง
อ่าเรียบร้อย เริ่มเริ่มวันนี้เลยใช่ไหม
เด็กแหละท่านเอ๋ย
เด็กยังไม่รู้ชื่อ
เด็กเอ่อเด็กสี่สิบเด็กสี่สิบห้าวัน
ชื่ออะไร
เดี๋ยวเขาทำได้เลยเหลือชื่อกับอาหารการกิน
ครับหลวงตา
เด็กชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอหลวงตา ชื่อทองครับ
ทอง
ชื่อทอง
แล้วอะไรอีก
กุมารนะหลวงตา
จ้า
อันไหนก็รวมกลุ่มกันแล้วมีทองมีเงินมีนาคมีเพชรเลยครับ
ทองเงินนาคเพชร
อ้าว พร้อมจ่ายอาหารการกินคืออะไร
คืออะไรเหรอหลวงตา
เด็กอะ
กินน่ะอยากกินพิซซ่าอยากกินเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
พิซซ่าเบอร์เกอร์
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะหลวงตา
อ่าพิซซ่าเบอร์เกอร์ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวผัด
น้ำหนมเซเว่น
ก็ได้นะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่
เอาชุดอะไรก็ได้แล้วใส่ได้หมดนะครับ
ชุดเด็กผู้ชายสี่ชุด
อ่าชุดเด็กธรรมดาตามนี้
ชุดเด็กผู้ชายสี่ชุด
ปล่อยสัตว์ได้ยังอ่ะเด็กน้อย
ยังครับ
ยังไม่ได้ปล่อยเลย
เอาอะไรจ๊ะ
ปล่อยปลาไหลสิบตัวค่ะปลาหมอสิบตัวพอแล้วครับ
อ้าว สังฆทาน
สังฆทานสี่ชุดเหรอหลวงตา
เด็ก เด็กกับกุมารรวมกันกี่ชุดสองชุดแล้วกัน
สองชุดเองเหรอ
สามชุดแล้วกัน
ได้ครับ
สังฆทานสามชุด อ่า จะได้ไปปลดเปลื้อง อย่าไปทำลูกหลานเขานะ ลูกหลานเขามีปัญหาอยู่
หมูมันทำนะหลวงตา
หมูมันทำครับ
หมูมันทำเหรอ เด็กร่วมด้วยชี้ทาง
ก็ชี้บอกว่าตรงจุดนี้จุดนี้แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้ลงมือเป็นแค่พูดชี้จุด
ชี้เป้า ไปพูดที่เป้า
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งไปรอก่อน
ใช่พามันไป
มันตายแน่นอนเพราะว่าไอ้ชนชี้เป้านี่แหละ
นะชี้เป้าก็ผิดนะ
ใช่ ชี้เป้าเนี่ย
ไม่ได้ลงมือทำเลยนะแค่ชี้ว่าตรงนี้
นี่แหละเปิดประตูเข้ามาขโมยได้เลย
ไม่ได้บอกว่าให้ขโมยแค่บอกว่ารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้
เขาก็ฆ่ามาเขา ก็รู้อยู่แล้วมันถือขวานมาอยู่ตรงนี้มันก็ต้องฟันหัวมันเด้
อ๋อ
อาเป็นว่ามีส่วนร่วมแล้วกันคือไม่คิดจะปกป้อง คิดที่เรียกว่าอะไร ให้ให้ให้มันรับกรรมเร็วขึ้น
ครับ
ส่งเสริมให้เร็วขึ้น
ได้ส่งเสริมได้
อ้าว
ครบยังครบแล้ว
ปล่อยสัตว์แล้วสังฆทานแล้วไปได้
แล้วเหรอ
ครบแล้วเนี่ย
ครับไปก็ได้ครับ
บ๊ายบาย
ลาหลวงตานะคะ
โชคดีเอาไลน์ต่อไป